ผู้จัดการโครงการควรมีลักษณะอย่างไร ผู้จัดการโครงการนะครับ ควรมีลักษณะเป็นนักสังเคราะห์งานนะครับ ตามภาพนะครับ จะเห็นได้ว่าเราทำการสังเคราะห์งาน นะครับ ออกเป็นส่วนๆ รูปแบบนี้ก็คือรูปแบบของการวางแผนโครงการหรือการทำ work breakdown structure นะครับ เมื่อเราแบ่งงานออกเป็นส่วนๆ เราก็จะเริ่มนะครับ กระบวนการของการ วางแผนในแต่ละกลุ่มงานที่เราแบ่งออกมานะครับ เมื่อเราวางแผนตามกลุ่มงานที่เราแบ่งออกมาแล้ว เราก็จะสังเคราะห์ต่อไปว่าแต่ละงานนั้นทำอย่างไร คำว่าทำอย่างไรนั้นนะครับ เราจะทำการเชื่อมโยงงานแต่ละงานเข้าด้วยกัน โดยอาศัยความสัมพันธ์ของงานนั้นๆนะครับ เมื่อเราทำลักษณะนี้เราจะได้แผนงานออกมา กระบวนการพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ในกระบวนการของการวางแผนโครงการนั่นเอง นะครับ ดังนั้น นะฮะผู้จัดการโครงการควรมีลักษณะของการสังเคราะห์งานนะครับ คือคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้จัดการโครงการนะครับ